นายศักดิ์ชัย พิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ร่วมกับนางจันทิมา มีโส ผู้อำนวยการภาค สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ภาค 7 นางสาววราพร ยี่รง ผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยตัวแทนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ชมรมวินาศภัยจังหวัด จัดกิจกรรมมอบหมวกนิรภัยตามโครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี 2565 บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองราชบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจ เจ้าหน้าที่อปพร เจ้าหน้าที่ปภ.เทศบาลเมืองราชบุรีเข้าร่วมกิจกรรม โดยคปภ.ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น โดยมอบหมวกนิรภัยและน้ำดื่ม เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อมอบให้กับประชาชนที่ไม่ได้สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่ หรือเดินทางโดยรถจักรยานยนต์ เกิดความปลอดภัย และยังช่วยลดความสูญเสียจากการใช้รถใช้ถนนในช่วงดังกล่าวได้ระดับหนึ่ง
นะคะ เป็นหมวกกันน็อกอย่างดีนะคะ
ทราบจาก ผู้จัดงานว่าโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนช่วงวันหยุดยาวก็คือช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี 2565 นะครับ และเพื่อมอบให้ประชาชนที่ไม่ได้สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่ หรือเดินทางโดยรถจักรยานยนต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่าโครงการในวันนี้นะครับ รับมอบของสนับสนุนโครงการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี 2565 จากสำนักงานคปภ.และบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ
ประชาชนนะคะในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะในช่วง ต่อไปเป็นเท่นะคะ